ตอนจบ
เธออยู่คนเดียวได้ยังไงบัว
เขาถาม ค้นพบความจริงที่ว่าในห้องเธอไม่มีของใช้ผู้ชายแม้แต่ชิ้นเดียว ในห้องน้ำแปรงสีฟัน ครีมโกนหนวดก็ไม่มีเช่นกัน เธอโกหกเพื่อไม่ต้องการกลับมาคบกับเขา ไม่ค่ะ ฉันอยู่กับแฟนจริงๆ
อย่าหลอกฉันเลยบัว ในห้องเธอไม่มีของใช้ผู้ชายสักชิ้น
อย่าแตะต้องฉัน ถ้าแฟน ยังไม่จบประโยคตัวของเธอก็ถูกทีทัศน์ดึงเข้าไปกอด จากนั้นก็ดันตัวเธอออกจากวงแขน ใช้นิ้วเชยคาง แตะปากลงที่ปากนุ่ม ปิดประทับและออกแรงบด ทำให้หัวใจของกฎจออนสั่นไหว ได้รสซาบซ่าน หยดน้ำตาหลั่งลิน มันทรมานมากเวลาที่คิดถึงเขา เหงาเหลือเกินเมื่อต้องอยู่คนเดียว
ให้อภัยผู้ชายงี่เง่าคนนี้ได้ไหม เรามาเริ่มกันใหม่นะบัว นะ นะฉันขอร้องบัว
ไม่ได้ ฉันมีแฟนแล้ว ปล่อยค่ะ ยอมให้เขาจูบอีกจนได้
เธอไม่มีแฟน
รู้ได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็มา
ถ้าเขามาให้เอาปืนมายิงชู้อย่างฉันได้เลย
คุณยอมตาย
ถ้าได้เป็นชู้กับเธอ ฉันยอมตาย เก็บของเถอะไปอยู่ด้วยกัน
ทำทีเป็นเก็บของให้เธอ อยู่กันในฐานะอะไรคะ
เริ่มจากแฟนใหม่ในวันนี้เลยเป็นไง พรุ่งนี้เป็นเมีย
คุณไม่กลัวฉันจะหลอกเอาเงินคุณเหรอคะ
เธอไม่เคยทำเลยสักครั้ง ต่อให้หลอกฉันก็เต็มใจให้ เงินผัวก็เหมือนเงินเมีย แต่งงานกับฉันนะบัว
เขาเก็บของของเธอลงในกระเป๋าจนหมด ตลอดเวลามันมีแต่ความเจ็บปวด ต่อให้หนีมาไกลถึงภูเก็ตก็ไม่มีวันลืมเขาได้เลยทีทัศน์ลากกระเป๋าของกฎจออนออกจากบ้าน ทีทัศน์ลากกระเป๋ากฎจออนออกจากห้องเช่าขนาดเล็ก ที่เรียกว่าเล็กกว่าห้องน้ำในบ้านของเขาเสียอีก ฉันฝันไว้ว่าอยากให้แฟนขอแต่งงานริมทะเล ไว้ไปขอที่นั่น ลองดูสิคะว่าฉันจะตอบตกลงไหมกฎชออนเดินไปหยุดยืนอยู่ริมชายหาดที่มีทรายขาวละเอียด ยืนมองคลื่นที่สาดซัดเข้าฝั่ง เธออยู่ได้อย่างไรด้วยตัวคนเดียว ทีทัศน์สวมกอดร่างอันบอบบาง
ผมขอโทษ ที่หูเบาเชื่อคนอื่นแทนที่จะเชื่อใจคุณ
เพราะฉันจนยังไงล่ะคะ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ คำพูดคนจนน้ำหนักมันเบาค่ะ
ได้ไหม ผมไม่อยากโสดแล้ว อยากมีคุณอยู่ข้างๆทุกวัน
ทีทัศน์ผละห่างออกมา ย่อลงคุกเข่า เอ่ยปากกับหญิงสาว อยากให้เธอตอบรับ ความโสดไม่น่ากลัวหรอกค่ะ การอยู่กับคนไม่เชื่อใจเราต่างหากที่น่ากลัว
ต่อไปเนี้ย ผมจะเชื่อใจคุณ มีเหตุมีผลก่อนจะตัดสินคุณ แต่งงานกับผมได้ไหม เรากลับมาต่อเรื่องของเรากันอีกครั้งนะบัวนะ
กชออนได้แต่ยิ้มไม่คิดว่าเรื่องของเธอกับเขาจะได้ไปต่อ เพื่อนๆบอกว่าอย่ายึดติด ถ้าก้าวออกมาแล้ว อย่าหวนกลับไปติดต่อกับคนเก่า ผ่านมาระยะหนึ่ง เธอก็ยังคงคิดถึงเขา พยายามจะต่อจิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไปด้วยชิ้นอื่น มันก็ไม่เหมือนเดิม
ว่ายังไงบัว ตอบผมหน่อยสิ
การนิ่งทำให้ทีทัศน์ใจไม่ดี กระสับกระส่ายเกรงว่ากชออนจะไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขาทำกับเธอไว้ แต่งค่ะ อยากต่อเรื่องของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแก่ไปด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ ได้สิ ตอนนี้ผมไม่ได้เตรียมแหวนมา ไว้ตอนกลับกรุงเทพ ผมจะจัดแหวนเพชรเม็ดใหญ่ สวมลงนิ้วนางให้กับคุณเลยนะ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ แค่คุณสัญญาจะมั่นใจในตัวฉันก็เป็นพอ
ครับ ผมรักคุณ
เขาลุกขึ้นดึงเธอเข้ามากอด และดันออกมาจูบ ช่างมีความปรารถนาแสนร้อนแรง ท้าทายแสงอาทิตย์ยามเย็น ที่มีแสงแดงฉาน มาถ่ายรูปกันค่ะ เก็บไว้ไปออกแบบการ์ดแต่งงาน
ความคิดดีมาก
ถ้าการ์ดแต่งงานออกแบบโดยบ่าวสาว มันก็ต้องดีเป็นที่จดจำอย่างแน่ๆ ฉันดีใจนะคะ ที่เห็นตาทีมีความสุข ปรียายืนโอบเอวสามี ยืนมองสองหนุ่มสาว มองพวกเขาสารภาพรักกันด้วยความหวานชื่น สุดท้ายแล้ว ฐานะก็ไม่สำคัญเท่าหัวใจ
คุณยา ผม
ไกรเรียกภรรยา ว่าไงคุณไกร
คือผม
ไกรเสียงสั่น
ผมขอโทษ
อย่าพูดเรื่องนั้นเลยค่ะ เราสองคนอายุก็มากแล้ว ต่อจากเนี้ยรออุ้มหลานก็แล้วกัน
อยู่ด้วยกันไปนานๆได้ไหมยา
อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณ ที่ผ่านมาฉันก็ไม่เคยไปไหน
ผมมันโง่เองที่คิดว่ารสชาติผู้หญิงข้างนอกมันจะดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา เรื่องมันผ่านมาแล้ว
คุณดูแลจนผมหายเป็นปกติ กลับมาเดินได้ ผมนี่มันเลวมาก ที่คิดจะทิ้งคุณไปหาความสุขกับผู้หญิงคนอื่น
พอค่ะ ไม่พูดแล้วค่ะ ดึงสามีเข้ามากอด ไม่เอานะไม่คิด เดี๋ยวมันจะบั่นทอนสุขภาพ คุณยังไม่หายดีนะคะ
อยากขอบคุณหนูบัวที่ทุ่มเทดูแลผม
คนจิตใจดีแบบเนี้ย เราจะหาที่ไหนได้อีก เรื่องฐานะก็ช่างมันเถอะค่ะ
เราควรช่วยกันดูแลเขาในฐานะลูกคนหนึ่งนะ คุณยา
ได้ค่ะ สองสามีภรรยาโอบกอดกัน ไม่คิดเลยว่าจะได้มีโอกาสกลับมาสานต่อชีวิตครอบครัวกันอีกครั้ง เหลือเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ นี่แหละเขาเรียกคู่ทุกข์คู่ยาก จบบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาโหลดเป็นค่าอาหารแมวตัวน้อยๆ2ตัวที่กินจุมากเลยค่ะ ไว้มาต่อกันใหม่ในโอกาสหน้า มาดูว่าไลท์จะนำเรื่องอะไร มาอ่านให้กับผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ